ก้าวไกล ไม่ได้ เก่งกาจอะไรไปจากไหนแล้วครับ เขาแค่ชัดเจน คนไทยยังไม่รู้เลยว่า ถ้าก้าวไกลเป็นนายก ประเทศมันจะดีขึ้นจริงหรือเปล่าไม่รู้หรอกครับ แต่ก็มองเห็นความหวัง เพราะอะไรครับเพราะเขาชัดเจน แต่ทำไมพรรคอื่นนะคนก็ไม่เชื่อแล้วครับ ก็เขาเคยเห็นสันดานพวกมึงมาหมดแล้วไงพวกมึงในนะตอนนี้นี่กำลังจะตั้งรวมผสมพันธุ์เนี่ยมีใครบ้างอะไรที่ยังไม่เคยเป็นเสนาบดี เอาดูแล้วกันครับ ผมว่านี่คือฉากสุดท้ายของ พรรคเพื่อไทย แล้วผมค่อนข้างมั่นใจว่าไม่ได้เป็นนายก เดี๋ยวไอ้สวมันจะตั้งเงื่อนไขมาอีกกูไม่ยกให้มึงหรอก เพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้เพราะมึงมีประเด็นของคุณชูวิทย์ที่กำลังตียังเคลียร์ไม่ได้เคลียร์ไม่จบสรุป ไม่ได้ แล้วลูกก็จะไหลไปพรรคที่สาม พรรคที่สามก็เลยแม่ง กูไม่อยาก กูไม่ต้องการเป็นตำบลกระสุนตกกูขอแค่รัฐมนตรีพอกูขอให้คนที่สี่แล้วกัน ผู้มีบารมี คุณเจอนายกคนที่สี่แน่นอน นะ ได้กลับบ้านไหม ยาก ใครก็จะให้คุณกลับ คุณกลับมาแล้วมีประโยชน์อะไรกับแผ่นดินนี้ คุณกลับมาแล้วคุณอยากสร้างความปั่นป่วนก็ได้ อย่าลืมนะคุณเป็นขวัญใจของคนบางกลุ่มอยู่คนเฒ่าคนแก่ยังยังนั่นคุณคือภัย ภัยคุกคาม เขาไม่มีทางคุณกลับเข้ามาหรอกมึงกำลังเพ้อเจ้อ แต่ก็แน่นอนครับนี่คือโอกาสดีที่สุด นะครับที่เขาจะได้กลับบ้านมาแบบ ปลอดภัยที่สุด ก็เลยจำเป็นต้อง เอาช่วงนี้แหละ นะ เขาจำเป็นต้องใช้โอกาสช่วงนี้ เขาจึงไม่สนใจอะไรแล้วครับเพราะนี่คือบริษัทของเขา ประชาชนที่ตายไป เพราะเขาสินค้าเขาคือประชาธิปไตย เขาจำแลงแปลงร่างว่าเขาเป็นพรรคการเมือง ฝ่ายประชาธิปไตยมาอย่างยาวนานวันนี้คุณเห็นหรือยังครับว่า มันแค่สินค้าทางการเมือง มันไม่ใช่พรรคการเมืองนี่คือบริษัทการเมืองจำกัด ของตระกูลหนึ่งตระกูลเดียวเท่านั้นเอง <laughs> สาแก่ใจข้ายิ่งนัก ทำไมเราจะต้อง เอาความหวังของประเทศไทยไปแลกกับคนคนเดียว นะ นั้นผมอยากให้บิ๊กป้อมเป็นนายก เอาแม่งแบบนี้ไปเลยครับ จะได้จบจบ นะ นะไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่ มันจะต่างอะไรในเมื่อวันนี้คุณพร้อมจะไปผสมพันธุ์กับคนที่เคย ยึดอำนาจคุณ โดยที่คุณไม่เคยนึกถึงเลยว่าในอดีตมีผู้คนมากมายขนาดที่ต้องเสียสละเพื่อคุณต่อสู้เพื่อคุณบาดเจ็บล้มตายเพื่อคุณ แต่วันนี้คุณกำลังทรยศประชาชนนั้นก็ให้บิ๊กป้อมเป็นนายกอีกสมัยหนึ่งเลยจะได้จบจบ และกูก็เชื่อได้ว่าบิ๊กป้อมคือนายกนะครับมันจะได้กระทืบไปพรรคบางพรรคจมธรณีไปเลย มันไม่มีอะไรเจ็บปวดเดียวสำหรับผมนะถ้าเพื่อไทยเป็นนายกผมเลือกบิ๊กป้อมเป็นนายกดีกว่า อย่างน้อยเขาก็ตรงไปตรงมาว่ากูยึดอำนาจมา แล้วกูก็ทำทุกอย่างเพื่อสืบทอดอำนาจแต่คุณนะ ปากบอกว่าเป็นประชาธิปไตยแต่วันนี้คุณยังผสมพันธุ์กับเผด็จการ นะ ฉะนั้นผมให้บิ๊กป้อมเป็นนายกผมเชียร์บิ๊กป้อม เพราะว่าคุณพิธาหมดสิทธิ์ไปแล้ว ก็ให้เสนอได้ครั้งเดียวใช่ไหม เอาบิ๊กป้อมเลยผมเชียร์บิ๊กป้อมนะทุกคนฟังก็เป็นพยานนะ ผมอยากให้บิ๊กป้อมเป็นนายกครับ ไหนๆก็นั้นก็ไอ้แม่งพังไปเลยแต่ผมไม่อยากให้เพื่อไทยเป็นนายก ผมรับไม่ได้กับสิ่งที่เขาทำเขาดูถูกประชาชนเกินไป เออนะ ใครจะโกรธผมก็แล้วแต่นะ แต่ผมว่าการที่เพื่อไทยทำแบบนี้มันน่าโกรธกว่าเยอะ มั่นใจได้ถ้าเป็นป้อมประเทศจะไม่ชิบหายอีก ก็ทุกวันนี้มันก็ชิบหายอยู่แล้วนี่ แต่การที่เพื่อไทยไปจับมือผสมพันธุ์กับเผด็จการมันไม่ชิบหายกว่าหรอครับ ไอ้ที่เราต่อสู้กันมาอย่างยาวนาน เพื่ออะไรล่ะครับ เราออกไปเลือกตั้งกันเพื่ออะไร เออ ป้อมจะมาพร้อมอะไรก็ไม่สนใจเราก็มาอยู่แล้วนี่ แต่มันยังดีกว่าคนที่ ปากบอกว่ากูอยู่ประชาธิปไตยไง อันนี้เจ็บปวดยิ่งกว่านะครับ ถูกโจรปล้นนี่นะ มันเจ็บปวดอยู่แล้วนะแต่ถูกเพื่อนปล้นนี่มันเจ็บปวดยิ่งกว่าครับไอ้น้อง ก้าวไกลเป็นบริษัทไงกูก็ไม่รู้ แต่อย่างน้อยเขากล้าชัดเจนอ่ะ เขากล้ายืนหยัดอ่ะก็กูจะแก้หนึ่งหนึ่งสองอ่ะ ถึงแม้ว่าเขาบอกว่ากูไม่ให้แก้ กูจะแก้อ่ะทำไมเห็นไหมครับ อย่างน้อยเขากล้าที่ชัดเจนเขาไม่กลับกอกเขาไม่ปิ้นป้อนไง เขาก็พูดอย่างนี้แล้วก็คนก็จะเลือกเขาว่าจะทำยังไงล่ะครับ เออ เห็นไหม เขาพูดมาแบบนี้อ่ะ แล้วเขาก็เป็นพรรคที่ชนะอันดับหนึ่งแล้วมันเป็นยังไง เออมันเป็นยังไงอ่ะ เอองั้น ผมว่าบิ๊กป้อมเป็นนายกมันยังสมศักดิ์ศรีกว่า พรรคเพื่อไทยเป็นนายก มันจะต่างกันอะไรในเมื่อพรรคอันดับสองเป็นนายกหรือพรรคอันดับสี่อันดับห้าเป็นนายกมันจะต่างกันตรงไหนในเมื่อพรรคอันดับหนึ่งไม่ได้เป็นนายกถ้าพรรคอันดับหนึ่งไม่ได้เป็นนายกพรรคอะไรก็เป็นนายกได้ ใช่ไหม เออมันจะแปลกตรงไหนล่ะในเมื่อรอบที่แล้วคุณไม่เห็นแล้วครับว่า ไอ้สวก็บอกว่า ยินดียกมือให้กับพลังประชารัฐเพราะพลังประชารัฐรวบรวมเสียงได้มากกว่า และรอบนี้นะครับ ก้าวไกลเขารวบรวมเสียงได้มากกว่าทำไมมึงไม่ยกมือเขาอ่ะ ก็สรุปคือธงของมึงถ้าไม่ใช่คนที่มึงต้องการมึงก็มีเหตุผลมาแก้ตัวตลอดใช่ไหมครับ ประชดไม่ได้ประชดครับผมพูดจริงๆ ถามนี่ว่าเพื่อไทยมันแตกต่างจากพรรคอื่นยังไงเหรอ แล้วสิ่งที่เราต่อสู้กันมาเนี่ยเขาไม่สนใจใช่ไหม คนที่ติดคุกล้มตาย คุณไม่คิดถึงหัวอกเขาเหรอครับแสดงว่าสิ่งที่เราสู้มานี่มันเป็นศูนย์เลยนะครับ เพียงแค่ว่าจะไปผสมพันธุ์กันให้ตัวเองได้เป็นรัฐบาลครับทำไมไม่ยืนหยัดอยู่ในสิ่งที่ประชาชนกำลังเรียกร้อง ประชาชนมีคนไหนบ้างที่เรียกร้องให้ตั้งรัฐบาลมีใครบ้างที่เรียกร้องให้กับให้เพื่อไทยไปรวมผสมพันธุ์กับ ฝ่ายเผด็จการ มีใครเรียกร้องไหม ประชาชนส่วนใหญ่ได้เรียกร้องแบบนั้นหรือเปล่าครับมีแต่คนต่อต้าน มีแต่คนไม่เห็นด้วยแต่เขาก็ยังทำครับ ก็สรุปก็คือก็กูจะเอาแบบนี้ไง ฉะนั้นมึงเลิกอ้างประชาชนนี่กูสะอิดสะเอียน นะแล้วพวกเราช่วยกันเชียร์บิ๊กป้อมเลย เพราะยังไงพิธาก็ไม่ได้อยู่แล้วนี่แต่อย่าให้เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล มันเจ็บปวด พวกเราสู้กันแทบตายครับท้ายสุดเขาก็ไปผสมพันธุ์กับคนที่เคยปล้นประชาธิปไตยเราไปอ่ะ เออ โอเคถูกโจรปล้นก็เจ็บปวดแล้วแต่ถูกเพื่อนปล้นนี่มัน ทรมานจิตใจเหลือเกิน เราสาวไว้ใจคิดว่าเขาจะอยู่กับเราแต่ท้ายสุดเขาก็อยู่กับอำนาจ เห็นไหม ยอมรับยากแล้วคุณยอมรับได้ไหมล่ะกับคนที่หักหลังเพื่อนน่ะ เออ ไหนๆก็ไหนแล้วให้มันสูญพันธุ์ไปเลยครับ คุณเห็นว่าในพรรคเพื่อไทยก็มีงูเห่าที่ เลื้อยกลับรังกันเป็นแถวอ่ะ เขาสนใจที่ไหนแล้วว่าคนเหล่านั้นเคยทิ้งเขาไป เขาสนใจเดียวว่ากูจะต้องได้อำนาจมา ผมถึงบอกไงผมไม่เคยไว้ใจนักการเมืองไทย กูให้มึงหลอกกูได้แค่คนละครั้ง แม้กระทั่งก้าวไกลเหมือนกันกูให้มึงหลอกกูได้ครั้งเดียวตอนนี้กูยังไม่รู้มึงหลอกหรือไม่หลอกนะเพราะมึงยังไม่เคยได้ทำแต่ถ้ามึงหลอกกูเมื่อไหร่กูก็พร้อมจะยืนตรงข้ามมึงอยู่แล้ว ก้าวไกลเป็นแบบนั้นมึงก็ถามพ่อมึงดูเดี๋ยวกูจะไปรู้ได้ไงเรา เพราะเขายังไม่เคยแสดงของการลงทุนและการถอนทุนน่ะกูจะไปรู้ได้ไงอ่ะแต่คนอื่นกูเห็นแล้วไงอ่ะ ว่าเขาถอนทุนน่ะ แล้วมันก็อ้างแต่ประชาชนไง เออมึงจะมาถามกูเลยกูก็ไม่รู้หรอก กูก็แค่อยากลองของใหม่เพราะกูยังไม่เคยลองแต่คนอื่นๆที่กูเห็นหน้าเนี่ยกูเคยลองมาหมดแล้วทุกคน วันนี้เราต้องสร้างนะครับนักการเมืองที่ ไม่ตบัดสัตว์ใครที่เคยตบัดสัตว์แล้วเนี่ย คุณต้องไม่ให้โอกาสมันอีกแล้ว แปลกประหลาดมากวันนี้ คนจีนบอกว่าเฮ้ย ทำไมพรรคที่หนึ่งไม่ได้เป็นนายกอ่ะ แล้วมีข่าวว่าจะมีการหักหลังเพื่อนเนี่ยคุณดูเนี่ยคนจีนก็ยังพูดเลยแล้วรัฐบาลอยู่เนี่ย มันจะเชื่อถือได้ไงในสายตาชาวต่างชาติ ไอ้ก็ไม่รู้จะนะมั่นไว้ใจรัฐบาลอยู่ได้ยังไงเหมือนกันนะ บอกกันไงไอ้ถึงบอกอยู่แล้วไงว่า อยู่อย่าไปสนใจรัฐบาลอะไรมากเลยนะมันมาเดี๋ยวมันก็ไปมันอายุไม่ยาวเหมือนรัฐบาลประเทศอยู่หรอก อยู่เป็นคอมมิวนิสต์ก็จริงแต่ว่า ไม่มีวาระไม่มีเทอมแต่ก็ทำเพื่อประเทศชาติแต่นักการเมืองในประเทศไทยเนี่ย มันมาเพื่อจะกอบโกยสี่ปีมันก็มาทีมาทีแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆดังนั้นอยู่อย่าไปให้น้ำหนักกับรัฐบาลมาก อยู่ก็เห็นอยู่นี่ไงไอ้ถึงบอกอยู่ไงว่าอยู่ทำธุรกิจกับไอเนี่ยเป็นเอกชนเนี่ยไอต้องอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะไอเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะธุรกิจไอจะพังพินาศ นักธุรกิจไทยจำเป็นต้องซื่อสัตย์ แต่รัฐบาลไทยไม่เคยซื่อสัตย์กับใคร เขาพร้อมจะหักหลังเพราะการเป็นมาเป็นรัฐบาลเขาก็มาด้วยการหักหลังกันอยู่แล้วนี่ เขาก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วว่าโอเคฉะนั้นบอกว่าประเทศโลกเสรีนิยมเนี่ยอยู่ต้องให้ความสำคัญกับเอกชน เพราะเอกชนเนี่ยมันไม่มีเทอม แต่รัฐบาลมีเทอมพอมันเปลี่ยนนโยบายทีไอ้ความเป็นเสรีเนี่ยประชาธิปไตยเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามผลประโยชน์ของมันไง เออนะ เขาถึงเข้าใจ วันนี้เขาก็เริ่มพูดกับผมแล้วก็เออจริงของยูนะว่าการทำธุรกิจกับรัฐบาลไทยเนี่ยมันอันตรายเพราะอะไรเพราะไม่ซื่อสัตย์ ตอนแรกนี่เขาตั้งใจมานะ อยากจะเชิญรัฐมนตรีมาเป็นสักขีพยานในการมอบของนู่นมอบนี้มอบนู่นบอกไม่ต้องไปเชิญแม่งมาเราเดี๋ยวมันก็ไปแล้ว ผมก็บอกคนจีนไอ้จีนแม่งก็ไม่เชื่อกู นะไอ้จีนคนแรกก็ ก็โตมาด้วยวิธีการอย่างนี้แหละครับ ก็เลยเคยชินว่าจะต้องให้รัฐมนตรีมาเป็นสักขีพยานในการมอบของบอกไม่ต้องไปเชิญมันมาไม่ต้องให้มันมาเสือกดีที่สุดเพราะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอยู่ๆก็มาถ่ายรูปเอาหน้า พวกกูทำกันแทบตาย ฉะนั้นไม่ต้องเสือก ตอนนี้คนจีนก็เข้าใจแล้วไงเขาจะเออจริงเว้ย ตอนนี้เขาก็ถามผมอย่างนั้นแหละ ว่าทำไม ก้าวไกลเขาทำอะไรผิดล่ะ ทำไมเขาถึงไม่ได้เป็นรัฐบาลทำไมต้อง เห็นไหม แล้วอย่างนี้ ต่างชาติเขาจะยอมรับได้ไง ไหนๆแล้วก็บอกเราเอาบิ๊กป้อมอีกสักรอบนึง คนไทยมันจะได้เข็ดขยาดทันที นะ ผมอยากนะ ดีนะมันเลื่อนนะพรุ่งนี้ถ้าเลือกเลยกูจะได้เห็นการหักหลังครั้งยิ่งใหญ่ที่เพื่อไทยนะสะบัดมือเพื่อนออกไปแล้วท้ายที่ก็โดน หักหลังอีกรอบนึง มันชักจะสาแก่ใจกูยิ่งนัก เขาไม่เคยอยู่กับประชาชนเลย เขาอยู่กับผลประโยชน์เขาคุณเชื่อผมหรือยังไง เออ <laughs> เอออะ มึงไม่เชื่อก็เรื่องของมึง นะใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร นะผมพูดให้คิดไม่ได้พูดให้เชื่อนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเพื่อไทยไม่ได้เป็นนายก โอ้ใครการันตีได้มั่ง ว่าจะมีใครมั่งคุณคิดเหรอว่าฝั่งนั้นก็สวก็อยากให้เศรษฐาเป็นนายก เขาอาจจะหลอกไอ้มึงแตกกับก้าวไกลก็ได้ แล้วมาดูกันว่าสิ่งที่ผมพูดจะจริงหรือเปล่า นะ คบกับใครไม่คบคบกับคนตบัดสัตว์ งานนี้โจรปล้นโจรคอยดูแล้วกัน <laughs> นะ และที่สำคัญนะวันนี้นะ แดงทั้งหลายก็ได้กลายมาเป็นส้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง โอกาสที่แดงจะกลับมายิ่งใหญ่ เกิดอะไรขึ้นครับ ติ๊กกระตอกผมไม่ เอาขายของขายของขายของเอ๊ะของดีของดีของดีนะครับไม่รู้ยุ้ยปักตะกร้าไปครับวันนี้ตั้งใจคุยเรื่องการเมืองนะก็เลยเอากดติดตามยุ้ยนะครับนี่สินค้าตัวนี้จะส่งไปเมืองจีนนะครับ กินแล้วแข็งปังแค่นั้นพอ ผมอยากจะคุยการเมืองนิดหน่อยนะช่องขายของก็ จะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ครับ เออ เลยลืมเลยครับเนี่ย วันนี้ประชาชนนะครับมีทางเลือกใหม่คือพรรคก้าวไกลเกิดขึ้น นะครับเพื่อไทยพรรคไร้พ่าย หลังๆเริ่มมั่นใจตัวเองมากจนเกินถึงขนาดคุยโม้คุยโตโอ้อวดจะได้สามร้อย เหลือแค่ร้อยสี่สิบเอ็ดเป็นไงขี้โม้มาก นะเขาบอกแล้วอย่าคิดว่าคนไทยกินหญ้า สมัยก่อนคนก็เลือกประชาธิปัตย์ คนที่เลือกประชาธิปัตย์ในอดีตไม่ได้เลือกเพราะชอบประชาธิปัตย์ครับ เขาเลือกประชาธิปัตย์เพราะเขาเกลียดเพื่อไทย เขาก็เลยต้องเลือกประชาธิปัตย์มันไม่มีตัวเลือกไงครับ แต่พอมีตัวเลือกอื่นๆขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับประชาธิปัตย์เหลือเท่าไหร่ล่ะครับ เหลือยี่สิบห้า เห็นหรือยังในอดีตมันไม่มีใครเลยที่จะสกัด เพื่อไทยได้ นะครับการเลือกตั้งผู้ว่าหลายๆครั้งเนี่ยครับ ที่คนเขาเลือกผู้ว่าจากประชาธิปัตย์ไม่ได้เขาชอบประชาธิปัตย์นะแต่เขาเลือกเพราะเขาเกลียดเพื่อไทย <laughs> หรือใครจะเถียง เออ วันหนึ่งนะครับพอมีทางเลือกใหม่ครับ เขาทิ้งประชาธิปัตย์ทันทีเลย ในอดีตเหมือนกันครับคนที่ชอบเพื่อไทย เพราะเกลียดประชาธิปัตย์เหมือนกัน ก็เลยจะไม่ต้องเลือกเพื่อไทย แต่พอวันหนึ่งมีก้าวไกลขึ้นมา เห็นไหมครับ เขาก็เลือกก้าวไกลทันที ดังนั้นพวกเรานะ สิ่งสำคัญนะคุณสมบัติข้อแรกนะครับของนักการเมืองคือต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ถือสัจจะ ถึงจะมาเล่นการเมือง ดีแต่ถ้ากระล่อนปิ้นป้อน โกหกงดเท็จคนพวกนี้ไม่สมควรเลยครับเพราะนักการเมืองคือคนที่เป็นตัวแทนของเรานะครับ เราส่งไอ้พวกกระล่อนขึ้นไปเป็นผู้แทนเราได้ยังไงนะครับ นะเลิกนะเลิกเลือกมาได้แล้วนะ ดังนั้นคุณสมบัติข้อสำคัญของนักการเมืองต่อไปนี้นะต้องซื่อสัตย์สุจริต ไม่ใช่ทรยศคิดคดพูดอย่างทำอย่าง ประเทศเราไม่ไม่เจริญเพราะนักการเมืองเรามันเป็นแบบนี้หลายคนเล่นการเมืองมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามสิบปี คนไทยก็ยังเลือกมันอยู่ทั้งที่มันไม่ได้มีผลงานอะไรเลยนะ มันกลายเป็นธุรกิจการเมืองไงครับ ก็หวังว่าการเมืองนับจากนี้ไปนะ เราจะใช้ก้าวไกลเป็นมาตรฐาน นักการเมืองมันต้องเป็นแบบก้าวไกลพูดจริงทำจริงแล้วประชาชนเป็นคนตัดสินใจว่ากูจะ เลือกคะแนนให้มึงหรือเปล่า ที่ประชาชนเลือกก้าวไกลเพราะมึงบอกมึงจะทำแบบนี้ แล้วเขาก็เลือกมึงไปแบบนี้แล้วมึงก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่มันสัญญาไว้กับประชาชนสำคัญที่สุด ผมเชื่อว่าครั้งหน้านะคนจะเทคะแนนนี่อย่างก้าวไกลอย่างถล่มทลายเพราะไอ้พรรคนี้แหละเป็นพรรคแรก ในประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่รักษาสัจจะมากที่สุด ตัวในพรรคอื่นๆมันตบัดสัตย์กันมาเป็นเรื่องปกติวิสัย มันใช้มติพรรคหักมติประชาชน เห็นไหมครับดังนั้นจากนี้นะผมเชื่อเลยว่าก้าวไกลจะเป็นพรรคการเมืองที่เป็น benchmarking เป็น เค พี ไอ ที่จะวัดคุณภาพโอเคละในพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้เป็นคนดีแต่วันหนึ่งคนไม่ดีจะถูกคัดกรองออกไปเรื่อยๆ แต่มาตรฐานของก้าวไกลคือ ถ้าเกิดมึงไม่มีมาตรฐานก็คือไล่ออกจากพรรค ต้องลาออกใช่ไหมครับแต่พรรคบางพรรคมึงมีทุจริตหลังลายโกงกินมีคดีความคาอยู่ก็ยังหน้าด้านไม่ยอมลาออก เห็นไหมก้าวไกลแค่เมาแล้วขับก็ลาออกคนมีประวัติไม่ดีลาออกลาออกพอความจริงปรากฏไม่ลีลาไม่ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความแต่พรรคบางพรรคต้องตีความกันจนกว่าจะพ้นสภาพได้นะ ดังนั้นสมัยหน้า ไม่มีใครหรอกครับยังไม่มีพรรคไหนที่จะทาน ต้านทานก้าวไกลได้อยู่วันนี้เขาจึงเร่งสกัดกันแล้วต้องรีบผสมพันธุ์กันในยุคนี้เพราะมันอาจจะเป็นยุคสุดท้ายที่เขาได้เป็นรัฐบาล สมัยหน้าไม่ใช่ ยังไงสมัยหน้าก็ก้าวไกลยกเว้นก้าวไกลสมัยหน้าเนี่ยนะ มันทำไม่ดีก็ก็อาจจะกลับมาอยู่ในสภาพของพรรคการเมืองไทยที่ไม่ไม่มีใครที่เป็นความหวังประชาชนเลยแต่ถ้าเกิดเขาทำดีนะและทำแบบที่เขาทำทุกวันนี้นะเขาจะเป็นพรรคขวัญใจประชาชนตลอดไป ทำได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่อย่างน้อยเขารักษาสัญญาและพยายามที่จะทำในสิ่งที่เขาสัญญาไว้ แต่มีพรรคหลายๆพรรคสัญญาแล้วว่าถึงเวลากูก็พร้อมที่จะบัดสัตว์พลิกลิ้น โดยไม่พยายามที่จะทำมันก่อน อ้างนั่นอ้างนี่ แล้วก็อ้างแต่เรื่องปากท้องเรื่องอะไร นะครับ อ้างแต่เรื่องปากท้อง เอาไอ้พวก TikTok ย้ายมาอยู่ทาง YouTube ใครช่วยพิมพ์หน่อยดิใครอยู่ใครเข้าไป TikTok นะว่า ตอนนี้ TikTok มันค้างอยู่ ไปพิมพ์หน่อยดิว่าย้ายมา YouTube ให้หมด